สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุขุสุขคนมาเด้อพี่น้องเอฟซีเก็บเห็ดนางรมนำกัน มาพ้อเห็ดนางรม มันก็ออกแต่เหิงบ่อันนี้จ้ะมันมาเฒ่านั่นนะ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่พี่น้อง เห็ดนางรมหน้าหนาวเลยจ้ะนี่ เห็ดนางรมสีเทานางรมหน้าหนาว โอ้ขะไดอ่อนๆจังซี่นะพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ดีใจอย่างคักเลยจ้ะพุ่นเห็นบ่จ้ะ เนี่ยอ่อนๆจังนี่ อ่อนๆจังซี่เขาสิกรอบพลอยๆพี่น้อง แซ่บจ้ะเห็ดนางรมขึ้นตามธรรมชาติ ตัดออกนี่ งามๆมึงติล่ะพี่น้องอุ้ยเนาะนั่นนี่ สมบูรณ์คักเนาะเห็ด พุ่นน่ะ ไปต่อพี่น้อง เข้าไปในหม่องนี้พุ่นละพูนพระเอกผู้พามาพี่น้อง กินข้าวสวยกันแล้วก็เลยออกมาตอนแรกว่าสิบ่ออกมาดอกเห็นแดดออกเมื่อกี้ แดดออก เข้าป่ามาเพิ่นบ่มีแดดบัดนี้แล้วเห็ดหูหนูค่ะ ออกน้อยๆหลายอยู่แต่ว่า เขาหัวก็สิอันนั้น หัวก็สิอันออกมาพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ดอกน้อยๆ เพราะว่าเห็ดหูหนูนี่เขาสิมักอากาศชื้นๆเปียกๆนะ ชื้นๆเปียกๆเขาสิออกดีนะ แต่ขอนไม้โดนแดดโดนนี่ก็สิบ่ค่อยออกจ้ะ พอแล้ว ขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆด้วยจ้ะเด้อทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยพี่น้อง เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแล้วออกแต่หึงมุกจนมาเฒ่าก็มี มันก็สิออกแต่มี <laughs> เก็บไปตากแห้งจ้ะเห็ดหูหนูนี่
Ja, bist du geschützt? Doch. Oben ist nichts.
ให้พระเอกลงไปเอาให้พูนขอนหนึ่งอยู่ข้างล่างพี่น้อง เห็ดหูหนูดอก งามงาม ยกขอนใหม่มาเลย <laughs> โอ้ยเนาะ ยังมีอีกกี่พระเอก มีขอนเดียวบ่ <coughs> หันเลย โอ้ ดอกอย่างงามเลยพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ ดอกนี่ อันนั้นเฒ่าแล้ว อย่างสวย เมื่อกี้พระเอกอันย่างเข้าไปในบุงนั่นเนาะพี่น้อง หมูป่าตัวใหญ่ใหญ่ขนาด หมูป่าตัวนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมาก็เห็น ปีนี้ก็เห็นอีก คือเขายังอันนั่นอยู่ เขายังอยู่อยู่ แผ่ลูกดีดีมาก ปีที่แล้วเห็นทั้งลูกเขาแล่นนำก้นกันหลายหลาย ปีนี้เห็นตัวเดียวว่าซั่นว่า เพราะว่าอยู่หม่องหั้นจะเป็นโพนเนาะจ้ะ หม่องหั้นนะ เป็นจอมโพนนะ นี่อยู่ในบุงน้ำบุง เขาสิอยู่นี่แหละตั้งแต่ปี พ้อแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาได้ พู้นแม่พี่น้อง พู้นแม่ พู้น สามช่องามๆ พู้น ขึ้นอยู่สูงแท้นี่แม่ ต้นไม้ต้นนี้เคยมาเอาอยู่พี่น้องนี่ จ้ะ ใหญ่ลุงจอดเลย ขึ้นเก็บจ้ะ เบิ่งใกล้ๆ ป๊าด งามบ่พี่น้อง ต้องเอาให้ได้เด้อจ้ะ อ่ะ กิโก้ขึ้น Ja, kannst du mitnehmen, Korb. เออ เอากระต่าไปนำ อ่ะ บัดนี้สิให้กิโก้ขึ้นเด้อพี่น้องวันนี้ ปีที่แล้วก็มาขึ้นเอาต้นนี้แหละ แต่ว่าปีที่แล้วนี่หลายหลายพี่น้อง หลายกว่านี้อยู่ ปีนี้กำลังออก
Aber sind noch klein, willst du nicht ranlaufen noch ein bisschen?
Nein, nimm alle. Die, aha.
Oh.
อ่ะ เก็บลงมาจั่งค่อยเบิ่งเนาะพี่น้อง จะ โอ้ย กำลังออกเลยพี่น้องเอ้ย เออ wie schön. Die Kleine lassen.
Das da.
Ja.
Das weg?
Ja, und da einer oben. Aber der sei, weißt du.
Ich mach die von oben bis hier und den Rest lasse ich, ja, wenn's geht.
Ja, nimm alles. Ja, gleich in Korb, dann kann da eine andere Seite, okay?
Ja, ja, sehe ich.
Ja. จับดีๆ เด้อ พระเอกเอ้ย ปีที่แล้วนี่ขึ้นตั้งแต่อันโคนเรียงแถวงามงามพี่น้อง ปีนี้เขากำลังออกอันช่อน้อยๆกะนั่น ตะเมาะตะแมะอยู่จ้ะนี่ เห็ดหม่องนี้งามอีหลีพี่น้อง งามงาม อ่ะ คม โอ้ย ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย มาหม่องนี้บ่ผิดหวัง เพราะว่าอยู่ไกลบ้านอยู่นะจ้ะ ตอนแรกว่าสิบ่มาดอก แต่บัดนี้เห็ดใกล้ๆบ้านก็บ่ค่อยมีเนาะ จักสิไปเก็บไสนะพี่น้อง ก็เลยมาหม่องนี้ มาบ่ผิดหวังเลยจ้ะ งามๆ เบิ่งนะพี่น้อง ป๊าด คือสิงามคักแท้ นี่ค่ะ ไปต้มยำหรือเอาไปผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้ะ สามช่อเมื่อกี้ ป๊าด เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ เบิ่งนะพี่น้อง อุ้ย อดซ้อนเนาะ ปานมีคนเอาอันเสื่อมาปูกไว้อยู่ไง เห็ดขึ้นตามธรรมชาติ เห็ดนางรมหน้าหนาวจ้ะ นางรมสีเทา อ่อนๆเลย สามช่อเมื่อกี้ อีกช่อหนึ่ง ก็ได้ส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดอันนี้เนาะ ไปพอไปกินอยู่เนาะ เดี๋ยวสิเอาไปต้มยำหรือไปผัดนั่นล่ะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอันนั้นให้เขาโตกว่านี้จั่งสิมาเบิ่งพี่น้อง ประมาณ 2 อาทิตย์ อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นี่ล่ะจ้าเนาะ ถ้าอากาศบ่เย็นหนาวคักนี่ก็คืออาทิตย์เดียวก็ใหญ่แล้วล่ะจ้า ข้างล่างบ่มีบ่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกเดียว ปุ่นมีบ่ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้าเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง เดินอันจนเมื่อยแล้วเด้จ้า เลาะเบิ่งเห็ดหูหนูหม่องเคยมาเก็บก็บ่ออก อันเขาเพิ่งสิเริ่มออกไหมพี่น้อง เพิ่งแต่สิออกจ้ะ ต้องอันมาเลาะเบิ่งเรื่อยๆจังซี่นะจ้ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ได้เห็ดหูหนูนิดเดียวนะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บัดนี้สิไปขึ้นรถแล้วจ้าพี่น้อง